อ่ะสวัสดียามเช้า วันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับเนาะ พบพ่อกับพ่อถาปลูกต้นไม้คือเก่า ออกมาหน้าพี่น้องนะครับ นี่ กล้วยเนาะ ออกมานาครับ กับมาเกลือไก่เกลือเป็ดเกลือปลานะครับ กับ ยางน้ำทาง เข้าหน้าเนาะ ครับ นี่ละตรงนี้พี่น้องกล้วยกำลัง ออกหมากเนาะ นี่เครื่องปลูกของฝังก็ได้ ไอ้มะเขือเขือมะพริก แล้วก็ ทางใต้ก็เป็นตะไคร่นะครับ เอ้ยโมแมนไหม เป็น กระเทียมเนาะ กระเทียม ครับ นี่ มี ผักหอมเปพร้อมนะครับหอมใบเลื่อยเนาะ นี่ แล้วก็ หอมกุ้ง นะครับ หรือว่าหอมป้อมเนาะ ก็มี นี่ ไอ้ หมกบวบเนาะ นะครับหมกบวบกำลัง แตกขึ้นมาก็มี ครับ นี่ก็เป็นมักซิดา กิมจู นี่ ห่อไว้นี่นะครับ ก็ได้กินไปแล้วหน่วยหนึ่งสองหน่วยแล้วนะครับต้นนี้เนาะ นี่ทางนี้ก็ห่อไว้ นี่ก็สองหน่วย ใกล้พอกินแล้วพี่น้องครับ นี่ทั้งหมดนี่ห่อไว้เนาะ หลายกำลังเป็นดอก จับหมากแล้วหลายอยู่นะครับหมู่นี้ เดี๋ยวจะน้อยก็จะห่ออีกนะครับ นี่เป็นพวกผักไส้หมัก ทั่วรุ่นที่สองกำลังเป็นมาอีกพี่น้อง เนาะ นี่ ด้านทางนี้ก็ได้ กำลังเป็นหมากใหม่นะครับนี่ เห็นบ่นี่ นี่รุ่นแรกเพิ่นเบิดไปแล้วเนาะ กระโปงใหม่อีกบัดนี้ครับนี่ บ่นี่ หมากรุ่นสองเนาะกำลังเป็นอีกนะครับหมู่นี้ นี่ มีข่ามี หอมคือกันอยู่นี่ก็ได้หอมป้อมเนาะ นี่ล่ะ นี่ถั่วนี่ก็ ฝรั่ง สีดาเนาะ นี่น้ำมัน อันนี้ก็เป็นกล้วยม่วงนะครับ แต่ว่าพระท่านเป็นหมากอยู่เนาะกล้วยม่วงนี่ อยู่หน้าอยู่อยู่บ้านไปปลูกน้ำก้นซุ่มนี่เป็นหมากเลยครับ นี่ พริกหมากพาย เนาะ นี่เป็นผักอีตูนะครับ ปลูก นานผักเก่าเนาะ นี่ อีตูนะครับ อีตูแน่หมากพริกหมากเขือเนาะ นี่อันนี้คือกันนะครับ นี่ เป็น อุโมงค์ต้นไม้นะครับ อุโมงค์ต้นไม้เนาะ นี่แหละ ที่ คือวางแผนวางโครงการไว้เนาะ ปีเจ็ดเดือนปีแปดเดือนนะครับนี่ ก็เริ่มเป็นอุโมงค์เป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้วพี่น้อง ครับ โอ้ทางด้านก็มี ข่าตะไคร้ นะครับ แล้วก็ผักต่างๆเนาะผัก กูดผัก หนาม ปลูกไว้นะครับ เครื่องบวบกับล่ามเครื่องมาพี่ ผักพริก นี่น้ำมันนี่หมกฮุง <laughs> แต่ว่าจักสิได้กินหรือบ่นะครับแต่ว่ากำลังใหญ่ขึ้นอยู่เนาะ เป็นมอนเบอรี่กับปลูกไว้สองข้างทางเพราะว่าผมจะเฮ็ด เป็นอุโมงค์หมอนได้ นี่อันนี้ตะไคร้หอมด้วยพี่น้องกำลังแตกกอเนาะ นี่ ครับ กำลังแตกกอ นี่ต้นชิงชัน นะครับ ชิงชัน อยู่นี่ก็มีผักหอมมีอย่างมีปลูกหลายแนวนะครับ ใบหัวโศกหัวเสือกินกับลาบกับนี่เนาะ นี่ ผักชะยาหรือว่าคะน้าเม็กซิ กันนะครับ ผักกูดนี่แหละครับ ตอนนี้กำลังสะออนผักกูดแห้งเนาะพี่น้อง นี่เห็นบ่ ยอดมันเมื่อกี้ล่ะ ไปผัด ใส่น้ำมันหอยผัด กินแซ่บพี่น้อง นะครับ ผัดแซ่บเนาะ อาหารปลอดภัยนะครับ กินอาหารให้ปลอดภัย ผักไร้สารที่เรา ปลูกกินเองนี่แหละดีที่สุดนะครับพี่น้อง หญ้านี่ บ่ บ่ใช่ปัญหาดอกหญ้านะครับ หญ้าก็เป็นพืช อีกชนิดหนึ่งเป็นทั้งปุ๋ย นี่เรา ลกออกแล้วเราก็ฟางไว้นี่เลยนะครับ ก็เป็นปุ๋ยให้ ให้เขาต่อ นี่ เอากบกบกบไว้นี่เนาะ นะครับ ก็เป็นปุ๋ยให้เพิ่นต่อเลยนี่ นี่ล่ะ เห็นบ่ ลกออกนี่ก็เป็น เป็นเครื่องพี่เลี้ยงเป็นเครื่องปุ๋ยนะครับหญ้านี่ นี่ นี่แค่นี้ก็โอเคแล้วนะพี่น้อง ตัวนี้ก็จงไว้นี่เลย ให้มัน ปกคลุมให้มันมีความชื้นนะครับ นี่ จบแล้วพี่น้องแค่นี้ก็ได้ ครับ นี่เห็นบ่ข้างน้ำก็ปง ออกเรื่อยๆพี่น้องกำลังขยายหมู่นี่ข้างน้ำเนาะ ผักบุ้ง นี่ นะครับ นี่เห็นบ่แตก แผ่ขยายออกมาเรื่อยๆเนาะ จากนั้นมันก็สิเต็มเลาะนี่นะครับ นี่ พูด เทิงผักนอกเทิงผักนอกก็ละขยายหลายเลยพี่น้องเริ่ม เงาเดียวได้ผมปลูกอยู่นี่ นะครับ ผักนอกนี่ เดี๋ยวจะน้อยมันก็ เฮาก็ถอนหญ้าออกให้มันมันก็สิใหญ่ขึ้นไปเรื่อยเนาะผักนอก ผักนอกพื้นบ้านเฮานี่นะครับปุ๊แผ่ไปพุเต็มเบิดน้ำหมู่นะ นี่น้ำหมู่นี่นะครับผักนอก พี่ทางนี้ก็ได้ขยายมาเรื่อยๆนะพี่น้อง นี่พี่ความทางมาพี่แล้วนะครับทางยางมาพี่ เอ้ ซุมนี้ก็ติดแล้วพี่น้องเดี๋ยวก็เดี๋ยวเขาขยายพันธุ์ออกเองบัดนี้เนาะ ผักกูดนี่นะครับ นี่พี่ผมปลูกไว้ปลูก เริ่มแพร่ คัน ประมาณเดือนหนึ่งไปนี้มันสิเริ่มแตก งอกออกใหม่ไปเรื่อยๆนะครับไปน้ำไหลมันเนาะนี่ เห็นบ่ จังหวะมันก็สิมีลูกมันออกมานำมูนี่นะครับอันนี้มันก็ไหลไปเรื่อยๆนะครับ แพร่ไปให้เขากิน เนาะ นี่นะครับ นี่ไก่ผมก็ได้ไปใส่เบิดละ กุ๊ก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  ไก่น้อยนะครับ แม่มันตายอยู่บ้านผมเลยเอามาไว้หน้าเนาะ กุ๊ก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  ไปใส่เลยบ่เป็นหมากินแล้วบ่จัก พอเห็นหมาอยู่บุกีนะครับ กุ๊ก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  ฮะ โอ้กำลังมา กุ๊ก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  ไก่ สิบตัวเหลืออยู่สี่พี่น้องไก่พันไอ้ไก่พันไข่เนาะ พูดกำลังมาหมากิน พูด นะครับ เป็ดก็เหลือตัวเดียวพี่น้อง น้องนั่นก็ขา สู้พวก มาเกี่ยวข้าวซอยกินเนาะ เพิ่นกำลังฟักอยู่ตอนนี้นะครับ นี่ ก็เอาให้เพิ่นพ่อนี่เนาะเพราะว่ามันหาเคลียร์กิน แม่งกินนั่น น้ำหอมใหม่นะครับ เคลียร์เลาะไปพูดมันก็ได้กิน วืดอาหารนะครับบางในนกพี่น้อง นะครับ นี่นกปลอด นะครับ นกหลายพี่น้อง เป็นร้อยสองร้อย มาเต็มอยู่ในหมู่นี่นะนี่แต่ขี่นกน้ำ น้ำหอมใหม่เนาะ เป็น หม่องอาศัยของนกของนี่ไป นั่นนะครับ จะมีความสุขพี่น้องมีปลามีนี่เนาะ มีปลาใหม่นี่ เพราะว่า หนึ่งละ เขาก็ได้ ร่มเงาได้อยู่อาศัย ฟอกอากาศให้อากาศดีอากาศบริสุทธิ์นะครับ ประโยชน์ที่เราได้รับตอนนี้ทางตรงๆเนาะ ได้ร่มเงาได้ เป็นแหล่ง พักผ่อนหย่อนใจเนาะ นะครับ แล้วก็ให้นก หนูได้มาอาศัย พวกกระป๋อมพวกนี้ครับผมก็เอามาปล่อยแล้วก็แพร่พันธุ์อยู่นี่นะครับ แล้วก็ ใบมันร่วงลงมากับ ลงน้ำก็ให้ปลาได้ กินหอย กุ้งหอยปูปลาได้กินนะครับ พวกใบมันเนาะ นี่ ผัก เอ ผักตบชวาที่ผมเอามาปลูกไว้นี่ เอามาหน่อยหนึ่งนะครับนี่ มันก็เริ่มแพร่ เดี๋ยวนี้นะหอยเชอรี่นี่โอ้ยหลายคักป่านนี้เพราะว่า ปีกายนี่บ่ค่อยเห็นบ่ค่อยมีหอยเนาะตอนนั้นเป็ดผมหลายๆนะ บัดนี้เดี๋ยวนี้หลายแห้งครับหอย ทึ่งหอยจูบทึ่งนี่เริ่มหลายแห้งแล้ว เพิ่นก็เกาะ กินน้ำหากมันน้ำนี่มันนะเพราะว่าหากมันเน่ามันหยังปลาก็อ้วนพี่น้อง นะครับ นี่แหละเป็นแหล่งอาหารชั้นดีคือกันนะครับพวก หาก หญ้าหากหยังมันเน่าเนาะ มันก็ปลากุ้งหอยปูปลาก็กินแล้วก็มี แพลงก์ตอนมีแมง อิหยังสารพัดนะครับอยู่ในน้ำนี่เฮ็ดให้ปลา มีหม่องแหล่งอาหารเนาะง่ายๆเนาะ นะครับ นี่หญ้าหวานผมปลูกไว้ให้ สัตว์กินคือกัน ให้ปลาให้นี่ได้กินได้เบิดนะครับนี่ งัวควายเป็ดไก่กินได้เบิดนะครับ หญ้าหวานอิสราเอลนี่เนาะ เดี๋ยวนี้ก็ลานก็มาเกี่ยว สองมือสามมือมาเกี่ยวเท่านึงนะครับนี่ผมให้เขามาเกี่ยวเอานำเห็นบ่นี่ ผมเขาเกี่ยวเอานะครับเลาะ เลาะอ้อมน้องสาไปนี่อ้อมน้องหน่อยตัวนี้เนาะแล้วก็เลาะขั้นไป เลาะทางนะครับ ก็ เอาไว้สั้นๆเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยว นี่ต่อคานะครับ คันแม่นเฮาลกไปกินกะ กอนี่กับกอนี่กะ พอได้กินแล้วนะครับพี่น้อง เนาะ ไปหนึ่งไปนี่เฮ็ด หนึ่งใส่ปลาหรือหนึ่งเฮ็ด น้ำพริก กินกับน้ำพริกก็ได้เนาะเป็นผักเนาะ ผู้ นอคาเต็มเลยพี่น้อง เพราะว่าตอนนี้ผมปลูก กำลังได้ห้าสิบก่อเนาะ นออันซุ่มปลูกใหม่ปีนี้พระท่านได้นับนะครับ ก็จะขยายไปเรื่อยๆน้ำหมไม้ซุ่ม นี่ละ เนาะ สิขยายไปเบิดเห็นเต็มพื้นที่น้ำมองใดอยากปลูก นะครับบ่ให้ดินว่างเนาะนี่ก็จะขยายมาอีกนะครับเลาะไปนี่ นี่ เลาะมานี่ก็จะขยาย ขยายไปฝุ่นต่อนะครับ ขยายมาพี่เนาะ นี่กระปอม ปอมว่านนี่ก็เอามาปล่อยไว้ในสองโตนะครับนี่ นี่ละการเห็ด ผสมผสานก็คอยเห็ดตามกำลังของเฮานะครับ คอยเห็ด ละเล็กละน้อยไปเนาะ นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ผมจะหาแนว มา เผยแพร่หรือว่ามา แลกเปลี่ยนประสบการณ์กันเนาะนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ